ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ LOOKNAMก็จะมาทำผมให้ดูกันค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือการเซ็ตผมนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ต่อผมมาแล้วก็ไม่เคยเซ็ต LOOKNAMอยากจะบอกว่าอันนี้มันสำคัญนะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมเราเนี่ยเนียนมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะก็เลยมาสอนทำผม volume สวยๆนะคะ ก่อนอื่นเราต้องหวีผมก่อนด้วยความที่ผมมันยิ่งยาวเนี่ย ถ้าสมมติว่าอยู่ๆแล้วเราไปไดไปม้วนมันเลยอ่ะมันจะทำให้ผมเนี่ยพันกันมากเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ LOOKNAMก็จะแบ่งผมเป็นช่อๆค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บขึ้นไปเหมือนค่อย ๆทำทีละช่อเนาะเพราะว่าถ้ามันผมยาวอ่ะ ขั้นตอนการทำมันจะยากนิดนึงมันต้องละเอียดนิดนึงนะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไดร์มานะคะ จริงๆมันจะเป็นไดร์ลมนะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่แผ่นเหล็กเฉยๆนะ มันก็จะค่อยๆม้วนแบบนี้ค่ะให้สุดปลายนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนเข้าม้วนออกค่อยๆดึง อันเนี้ยต้องลูกค้าต้องลองดูนะคะว่าจริงๆแล้วข้อมือของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันต้องลองฝึกดูนะคะ แต่อันนี้คือ LOOKNAM อ่ะชินแล้วนั่นเองนี่ก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วเนาะหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆทำแบบนี้ไปทีละช่อทีละช่อจนกว่าจะครบทั้งหัวนะคะ ที่ LOOKNAM เลือกไดร์แบบนี้ไม่เลือกเป็นเกลียวม้วนผมไปเลย เพราะว่าแบบนี้มันจะให้เป็น volume ที่ดูแบบ ไม่แข็งนะคะดูเป็น volume ธรรมชาติมากกว่านั่นเองนะคะทำให้ผมดูแบบดูเยอะมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตอนเสร็จนะ ผมน้ำจะดูเยอะมากเลยอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นแบบ volume สวยๆนะคะ จะทำให้ผมดูเงางามด้วยนี่ อันนี้คืออีกหนึ่งข้างนะคะที่ยังไม่ได้ทำแต่อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ เพราะเดี๋ยวมันต้องมีการฉีดสเปรย์แล้วก็ตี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 อีกนี่เลย อันนี้คือให้ดูความแตกต่างก่อน ถ้าเราไม่ม้วนหรือไม่ไดนะคะ มันก็จะดูผมฟีบๆเพราะว่าบางคนเนี่ยต่อผมมาแล้วแบบทำทรงนู้นทรงนี้ไม่เป็นจริง ๆ แล้วถ้าเราต่อผมมานะ แล้วมีการเซตทรงด้วยก็จะยิ่งทำให้ผมของเราเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ไดร์ตัวนี้นะคะ สามารถทั้งไดร์ตรงแล้วก็ไดร์ volume ม้วนสะบัดปลายม้วนเข้าม้วนออกเนี่ยได้หมดเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะได้ไดร์แบบนี้นะคะ LOOKNAMก็มีขายนะจ๊ะ เป็นเซตไดร์เก้าหัวคืออุปกรณ์มันจะเยอะกว่านี้อีกเยอะมากคุ้มสุดๆเลย ถ้าใครมาสั่งซื้อก็จะได้ส่วนลดไปเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ LOOKNAMก็จะฉีดสเปรย์แบบนี้นะคะ เป็นการบล็อกผมไว้ให้มันดูแบบว่ามี volume อยู่ได้ทั้งวัน บางคนอาจจะถาม LOOKNAM ว่า LOOKNAM ทำยังไงให้ผมมันเป็นลอนอยู่ได้อย่างนี้ทั้งวันอะไรเงี้ยเพราะตอนที่ผมสั้น LOOKNAMก็จะผมเด้งมากนะคะ ลองเลื่อนไปดูคลิปอื่นๆได้นะจ๊ะ LOOKNAMก็จะมีฉีดสเปรย์แบบนี้นะคะ แล้วก็มือตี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 กันให้ผมมันดูพองดูมี volume ดูเป็นผู้หญิงแบบผมเยอะนิดนึง จริงๆแล้วแค่มีแค่ครึ่งหัวเอง นะคะ แบบนี้นะก็ลองไปหาซื้อได้ตามแบบที่มีพวกวัตสันหรือว่าบูธนะคะ ก็มีขายเป็นสเปรย์ของ Schwarzkopf นะคะ นี่เลยหรือว่าจะใช้เป็นสเปรย์สมัยคุณยายนะที่เป็นสีฟ้าๆ และหลังจากนั้นนะคะ ลูกน้ำก็จะมีการใส่มงใส่หมวกไหมพรมแบบนี้เป็นการเพิ่มความคาวาอี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มโนไปเอง อันนี้นะคะ เป็นหมวกไหมพรมที่ลูกน้ำซื้อจากเมเจอร์รัชโยธินนั่นเอง ร้านของพี่นิดพี่หน่อยฝาแฝดนั่นเองนะจ๊ะ ลองไปหาซื้อเพื่อเพิ่มความแบ๊วให้กับตัวเองได้นะ เห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งที่ยังไม่ได้ไดและฝั่งขวาก็จะดูมี volume เยอะขนาดนี้ ใครอยากได้นะเซตนี้เลยไลน์มาหาลูกน้ำเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีส่วนลดให้นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าหลายๆคนนะคะ คงจะชอบกันเนาะที่ลูกน้ำได้เอามาให้ดูกันนะอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้เป็นผมที่ไดตรงนะคะ บอกแล้วไดอ่ะมันสามารถไดตรงแล้วก็ได volume ได้ ใครที่ชื่นชอบก็ขอบคุณด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์กันด้วยนะ เป็นไงคะ เปลี่ยนลุคไปเลย
และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากกว่าการแต่งหน้าทำผมการแต่งตัวนั้นก็คือหุ่นที่ดีค่ะ ถ้าหากว่าเรามีหุ่นที่ดีแขนขาเล็กแล้ว เราก็จะมีความมั่นใจวันนี้ลูกน้ำมีของมาแนะนำจ้า
สำหรับใครที่มีปัญหานะคะในเรื่องของต้นแขนใหญ่ต้นขาใหญ่มีเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้ม ต้นแขนต้นขาไม่กระชับนะคะ ตัวนี้เลยค่ะสเปรย์ร้อนสลายไขมันนะคะ แค่ฉีดสเปรย์แล้วก็ทาไม่ต้องมานั่งกินยาลดความอ้วนให้มึนหัว ให้แบบอุ้ยมีเอฟเฟกต์โยโย่ต่างๆนะคะ ตัวนี้แค่เป็นสเปรย์แล้วก็ฉีดเท่านั้นนะคะ นี่เลยลูกค้าเนี่ยเห็นผลแล้วก็ confirm ด้วยจากการที่ไปออกรายการตื่นมาคุยนะคะถ้าไม่ดีจริงยังไม่สามารถไปออกได้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินเซเลบคนไหนนะคะ ตอนนี้ต่างก็ใช้สเปรย์ร้อนสลายไขมันตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยเพราะว่าสาวๆเหล่านี้เนี่ยกินข้าวไม่ตรงเวลาบ้างละไม่มีเวลาออกกำลังกายบ้างแหละสเปรย์ร้อนสลายไขมันเท่านั้นค่ะที่จะช่วยให้ทุกคนนั้นมีหุ่นที่ firm ได้ จริงๆนะ แล้วก็ที่สำคัญคือการันตีด้วยคนใช้ที่เห็นผลเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ใน Instagram นะคะ และอีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือใบหน้าของเราค่ะ อันนี้คือหน้าจริงๆ ลองไม่มีการ retouch ไม่มีการเอฟเฟกต์ไม่มีการแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้เป็นเซตตัวใหม่นะคะ เป็นเซตโซดาโฟมแล้วก็โซดาครีมนะคะสองตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยให้ผิวหน้าของเรานะคะนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็เพิ่มออกซิเจนบนใบหน้าทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยสดใสเต่งตึงดึงดูดเพศตรงข้ามเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการบำรุงผิวหน้าและการล้างหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ สาวๆ คนไหนที่สนใจนะสามารถ add ไลน์มาหาที่ Fairy Fanatic หรือว่าสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนที่มีรหัสเท่านั้นนะจ๊ะ มี สาม ตัวมาแนะนำแค่นี้วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย